เออพี่น้องจ้าเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแดงกำลังสิออกตะเปาะแต่แปะอยู่ หนึ่ง <laughs> ออกไหม สองมาเห็ดเก็บเห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง กำลังแสบเลยนี่ ไปผัดโอ้ย หัวโลนหัวหลอด <laughs> สาม กำลังแสบกำลังแสบซ้ำนี่ว่าต้องให้บาน เป็นลูกมันเนาะ ลูกเห็ดผึ้งขาลาย พี่หันมากมากพี่น้อง สี่ เก็บลูกโอ้ยมือนอนเรียงกัน เก็บลูกเห็ดผึ้งขาลายลูกมันได้นี่พี่น้อง แม่มันไปใส่ อันแม่มันมูนี่ออกก่อนพี่น้องมันเลย อืม อันนี้คือพี่น้องมันวะนี่ <laughs> คือเห็นหัวผูคือแต่พี่น้อง <laughs> อันนี้ งามเนาะ พูดนะ ซ้ำนี่แซ่บแน่นี่พี่น้องย่างแซ่บเลยโอ้ยอันนี้เห็ดผู้รู้อยู่นี่ ผู้รู้ตาฮักอิสผู้รู้ เห็ดผึ้งแดงขาลายมาเด้อมาเก็บนำกันพี่น้องเพิ่มเป็นตาฮักได้นี่ เป็นตาฮักแล้วก็แซ่บด้วย ยำกุบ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 เอาหัวขาดเอาตาขากระไดเอาหัวถิ่ม อันนี้ก็เพิ่มเป็นตาฮัก มีเพี้ยนอีกไหมมองนี่เคยมาเอาแล้วมองนี่ที่ว่าคู่แฝดเลี้ยงกันคอหมอนะพี่น้อง อุ้ย อุ้ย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  นี่พี่น้องพี่หานไปใส่บู เห็นปะ สวดผู้รู้พูนพูนอ่ะพี่น้อง เบิ่งลักษณะท่าทางของเพิ่นงามบ่ <laughs> ท่าทางของเพิ่นน่าอร่อยมาก <laughs> อันนี้แม่นหยังโอ้เห็ดทานตัวนี้นี่เห็ดทานเนี่ยพี่น้องอันนี้ผู้รู้อยู่นี่ว่าเอา มีเพี้ยนอีกไหม ไปพอฝรั่ง ไปพอฝรั่งอ่า พ่อใหญ่เฒ่าคอยเอาเห็ดเผิงให้เล่าพี่น้องไปปั่นเล่ากิน แล้วว่าแล้วบ่เอาเด้ แล้วมาถ่วงกระตาข่อยคือได้เห็ดเผิงดอกงามแต่อันนี้แซ่บเด้ข่อยเลยปั่นให้เรากินพี่น้อง ปั่นให้เรากินน้ำเราดีใจประสาน นี่ปาดขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เห็ดเผิงขาลาย ปาดขาจะเป็นลักษณะนี้ ปาดมือเดียวเด้อพี่น้องเด้อจะถ่วงเด้อ มันจะเป็นลักษณะนี้คันเฮาปาดมือเดียวเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องเนาะ ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือเห็ดผึ้งขาลายนะคะ ขาลายขาลาย จะใจหายนำข่อยเด้อ ใจหายอันใด ใจหายเสียดายขา บ่เสียดายดอกขาซื่อๆพี่น้อง <laughs> บ่แม่นขาไก่แต่ขาไก่ข่อยเสียดายอยู่เด้ เพราะว่าข่อยมักแหนขาไก่ขาเห็ดมันแหนบ่ได้มันบ่มีดูก ขาไก่นี่มักมักมักแทะมักดูด แซ่บตัวเว้าแล้วอยากต้มขาไก่เนาะ นี่พี่น้องดูตาข่อยสิเออพี่น้องเอานี่ให้มาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเห็ดทานพี่น้อง นี่บ่เอาเด้ขอมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเบิ่งตาข่อยมีสัมมาปี อันนี้คือภาพพี่น้องมาเก็บเผิ่งขาลายเนาะ นี่ หุ่มเผิ่งขาลายมีอีกบ่เดี๋ยวข่อยสิพายตาเลาะ นี่พี่น้องจ๋า ขอบคุณนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจนั่นพี่หานมาแล้วพี่หานวอมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยวอก่อน วอสองเรียกวอแปด วอแปดทราบแล้วเปลี่ยน วอแปดอยู่ไหน ฮัลโหลเชอรี่ วอหากัน ถ้าอยู่ไกลนี่สิบ่ได้ยินเตอู เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเสียงเต็มๆก่อนอ๋อเปิดเสียงคือเปิดผ่อนนี่ โอ้เปิดผ่อนตัวนี้แหมเปิดปิดตัวนี้แหม นี่ปิดแล้วโอ้มันนั่นนั่นเด้นี่ นี่ เตอูป้าป้า ไม่มีสัญญาณตอบรับแสดงว่าอยู่ไกลเติบโอเคพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเนาะเก็บเห็ดเผิง ขาไล่